สวัสดีครับจากสำนักแต่งGOTTOWAนะครับผม วันนี้ครับสำนักแต่งGOTTOWAครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับว่ารถนะครับคันไหนนะครับมีระบบเรดาร์นะครับระบบเรดาร์ก็คือเป็นระบบที่จะมาช่วยนะครับเกี่ยวเรื่องของความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการช่วยเตือนนะครับในการชนรถข้างหน้าครับหรือจะเป็นระบบช่วยเบรก นะครับผมซึ่งระบบเรดาร์นะครับ เราจะดูได้ยังไงครับว่ารถคันนี้มีระบบเรดาร์ไหมเพราะรถแต่ละคันนะครับมันจะมี option ตัวนี้ครับซึ่ง เมื่อก่อนนะครับต้องเพิ่มเงิน แปดเก้าหมื่นนะครับถึงแสนนะครับถึงจะมีระบบตัวนี้ขึ้นมานะครับวิธีการดูเรดาร์นะครับก็คือเราจะดูที่โลโก้นะครับเรดาร์ จะเป็นเหมือนโลโก้ลูกแก้วนะครับแต่เราจะดูว่ามันเป็นระบบเรดาร์หรือเปล่าเราต้องดูที่เซ็นเซอร์ข้างหน้า ส่วนคันนี้นะครับ โลโก้คล้ายๆเรดาร์นะครับเป็นลูกแก้วนะครับแต่ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์สองจุดตรงข้างหน้านะครับนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือไม่มีเรดาร์ครับแต่ถ้าเพื่อความชัวร์ครับเราสามารถดูได้ครับที่ตรงหน้าคอนโซลรถนะครับหรือที่ปุ่มตรงพวงมาลัยนะครับว่ามีระบบเรดาร์อยู่ไหมครับส่วนของ Alphard นะครับก็จะดูนะครับว่ามีระบบเรดาร์ไหมนะครับก็จะมี ตัวโลโก้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ตรงนี้ครับ อย่างคันนี้ครับ โลโก้ไม่เป็นลูกแก้วก็ไม่ใช่เรดาร์แล้วก็เซ็นเซอร์มีแค่ สองจุดนะครับ ก็ไม่ใช่เรดาร์แน่นอนมองจากภายนอกก็รู้นะครับแต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับก็ดูที่พวงมาลัยข้างในได้นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปดีๆนะครับยังไงนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สำนักแต่งGOTTOWAของเรานะครับวันนี้สำนักแต่งGOTTOWAขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกัน อี พี สองครับผมสวัสดีครับ